เข้าไปไล่เติบบนน้ำน้องจ้อยเมื่อกี้นี่
โดย
กาว่ามันโยบแหละกาว่ามันโยบแหละดูดใช้อีกเนาะ
โดยโยกลูกไก่โยกลูกไก่ มือนะ ดูมันมันมันกินลงอ่ะ
เนาะ
ตัวน้อง
คำว่าเฮาดูดใช้มันบ่โยบบ่หยังก็มีแต่ปรับได้บัดนี้เนาะ
ครับส่วนออกแล้ว
ชวนออกมันแห้งก่อนเนาะเด้งเงินบ่ ย่านบ่เที่ยงบ่
ไหลพยายามมันล่มออก
บ่
พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะเพื่อน
พี่น้องเอ้ย
ทับบล็อกลงมา
บ่ได้จังอันนั้นบ่ได้จังเอาเข้าอีกให้มันบกแล้วดูดเข้าอีก
เครื่องก็ นี่ นี่จ้อยยืมแห้งนะ ไปทาง
พี่น้องเอ้ยอย่างไรก็มาเบิ่ง กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่กูสู่คนเนาะบัดสมองสบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ยอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ วี สอง อีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง อ่าว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะอยู่ทางต่างประเทศ อ่าอยู่ทางอเมริกาก็มีเนาะพี่น้องเนาะประเทศอะไรก็มีอ่าที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์บอกว่าเวียงเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็โทรมาเด่นมาหัวพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบมุกขอบใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าเวียงสิอัปเดตทั้งบ้านทั้งเฮือนของน้องแซล่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมกันเนาะ พี่น้องเอ้ย เออมีการสปีดเด้บัดนี้เนาะอ่าสบายดีเด้อบ่สงเด้อ
โอ้ยสบายดี
โดยอ่าเตอเด้งน้ำขึ้นขึ้นน้องจ้อยอีกแล้วพี่น้องตัดปะตาดขึ้นอีกแล้ว เข้ามาอัปเดตเฮือนน้องแซล่าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นตั้งมังกบมายังเมื่อวานนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เทียน
อึ๊บอ่ามาทางนี้แล้วบัดพี่น้อง
แม่นว่าสายมันวะ
จังได้บัด น้องดาวมาครับแผนกก่อบ่น้องดาวมื้อนี้ ลงมาเฮ็ดงานชั้นล่างเจ้ามื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าสบายดีเด้อน้องดาวเด้อ
โดยสบาย
อ่าเพิ่นเฮ็ดงานชั้นล่างมื้อนี้พี่น้องเอ้ย งานแผนกก่อ ตั้งมงกบแล้วห้องนอนน้องสระ อืม คือว่าก่อห้องพี่น้องมื้อนี้ อ่าสร้างกับ มือมามือบ่เนาะ ครบมือนี้ผู้นี้ไปผู้นั้นมา ทางนั้น ผู้หนึ่งก็คือบ่เห็นมื้อนี้
ผู้ออกผู้เข้า
เนาะ พวกภูเขาบ่ท้าบอนสร้าง เออ สี่งูพี่น้อง
มันแม่นบ่เสีย ภูเขาเด้อ
<laughs>
มาปุ่มนู้
มันบ่กระแทกบอลบ่แยกบ่
อ่ะมันบ่กระเพกอะ เนี่ย
ต้องถามเซียนเพิ่นผู้เพิ่นเคยใช้
เลยต้องตามประกบ
อ่า
ก่อน
แม่น เราเฮ็ดงานนำกันเราต้องถามกัน คนหน้าจ้อยบุกเพื่อนเพิ่นอย่างเดียวนะมื้อนี้เนาะ <laughs> เพื่อนเพิ่นอย่างเดียว คืนนี้จังโมงมื้อคืนน้องดาว
จักมันเบิ่งโมง
มาเบิ่งมุงเลย เออพากันชายขี้ดินน่ะเนาะ มันไล่ฮอดตะกร้าตาหนึ่งผู้คำว่าขาหลุดขึ้นไปใส่นี่ <laughs> เอานั่งอยู่เลยนั่นก็ไล่เตอวะ แล้วเอาน้ำตะกร้าตาหนึ่งคนนั้น อืมพี่น้องไง มาอัปเดตเนาะทางบ้านทางเฮือนของ อ่าน้องชายละพี่น้องไง วานนี้ทางสร้างเพิ่นขึ้นมาตั้งมงกบตัวนี้ ทางคำเพิ่นสบายดีเด้อน้องดาเด้อ
ดี
โอ้ อ่าสร้างคำคือบ่เห็นมื้อนี่ ไปทางใด
จักบ่ฮู้
บ่ฮู้เลย
เลยเพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่น
เออมือมามือบ่เนาะ
โดย
เออ
น้องเทกับบ่มา
น้องเทก็บ่มาอีก เออมามือหนึ่งแต่บ่มามือหนึ่งโนดเนาะ
โดย
ว่ามือได้น้องเทนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาเงินให้เพิ่นวานเพิ่นเบิกจะเบิดไข่งานเพิ่นก็ได้
มา อ๋อใครงานเพิ่นเบิกเบิดแล้ว อืม อืมอืมอืม
ไปไปไป
เนาะ ไปใส่ก็บ่บอกหมู่พี่น้องเอ้ย อ่าสิได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นไป อ่าเทคานหรือว่าตั้งหลัง แก้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้าคนมาทางไหนน่ะ
เอา
<laughs> โอ้เนาะที่ว่าคนมาทางไหน น้ำหมอกบ่ น้ำ โอ้พี่น้อง ลมแท้นี่พี่น้องลมมาดิ ใช้ใช้ทีมงานไปทางไหนเบิดมานี่
บ่เห็นนะโทรให้ก็หาสิมา
บ่ บ่
แม่นเห็นแต่เจ้านี่
เออ
โทรหากัน
จะม้อย
สมอย
อืม เนอะไปหาท่านหมอบ่เนาะ
จังว่า
มันต่ำตลอดเด้ไปหาท่านหมอ
ต่ำตลอดเลย
<laughs> หาท่านหมอ
หมอนี่นึงเป็นต่ำแล้วได้ทานหมอ
แม่น อ๋อ
อ๋อตกอ๋อน้องก้อยเห็ดปูเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะถามน้องก้อยก่อนเด้อ
โดย มันอยากช้านำมันช่วงเขาตั้งมงกบมายังนี่แหละพี่น้องเลยการก่อน ถ้าวิทย์มงกบไปแล้วนะแค่นี้
ที่นี่เสียงยักษ์
โอ้ โหมันตกเลยผู้มันจ้อยไม่ได้เห็นแน่น้ำตกนะ <laughs> อ๋อ รถไฟมาบาดนี่ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อรถคันนี่ เนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อได้รถคันนี่นะเบิ่งคักๆเด้อจุมเจ้าหมายเลขมันน่ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อได้นี่ อ่าเด้อ ฮะ บ่แม่นเบิ่งนี่คนละรุ่นได้ก็รถบ่ชิดน่ะ รถไผเด้บาดนี่มันขอบป้ายมันก็ยัง หากแก้มาใหม่ๆเด้ ไอ้เด้บ่ยอมลงมาแต่รถดีมัน ตำรวจมาหาจับคนแถวนี้ไปจักกัน บ่ ป้ายตำรวจได้เบิ่งนี่แบบนี้
คือบ่เคยเห็นเนาะ
แม่น
รถไฟว่า
ของตู้ชิดนั่นเลขเก้าเลยทางหน้ามัน อันนี้บ่เลขชาบ
อ้าวผมนานลงมา
รถไฟมานะ
กูรอรุ่นก็รอรุ่นเฮ้ยมาลงมาจากรถ
ฮะ ฮะ หมายเลขมันคือบ่คือเก่าซั่น
ทะเบียนบ่คือเก่าแล้ว
ลักเปลี่ยนป้าย
ลักเปลี่ยนป้ายไปจัก <laughs> กำลังเปิดประตูเบื้องนั้นพี่น้องเลยโอ้ โอ้คือคือใส่หมวกเนาะ คือใส่หมวกบัน โอ้ โอ้ ทีมงานสาวๆเพิ่น โอ้สบายดีเด้อ อ่ารถ รถเจ๊ใหญ่เพิ่นนี้ใส่กี่ว่ารถผู้ใดนะเนาะ เออโดยโดยกี่ว่าไผนะ
สบายดีบ่เนี่ย
โดยสบายดีเด้อ
ประจำการอยู่นี่เนาะ
แม่นมาประจำการอยู่นี้คอยบัด <laughs>
แถวนี้
ฮะ
มีแต่เจ้าพ่อภาษานะ
แม่น
โอ้จักล้างแถวนี้
เด้แม่นบ่ได้นำนี่ยังกี่ขึ้นอีกอยู่นี่
สองหลังสามหลังบ่
แม่นสามหลัง
โอ้
ยังกี่ขึ้นอีกหลังนึง
ตะกี้เห็นแต่หมู่บ้านสายบุญบ้านนี่หมู่บ้านสายหยังเนาะ
เด้เด้เฮือนพุ่นเด้
ไป
เฮือนผู้นี้เด้ยังยังตั้งยังสร้างเสาอยู่
ไป
เฮือนน้องเสือทองนี่
โอ้มีแต่ทีมงานบ่าวสร้างเพิ่นเนาะ
<laughs> แม่น
บ่าวสร้างขยันผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยแบบว่า
ปีนี้คือว่าอยู่น้ำมัน นั่น
อ๋อ
อยู่น้ำทีมงานสร้าง
อื
อ
มื
ม
เพื่อนภายหลังนี่บ่เตียง
เด้นี่เจ้าของเพิ่นนี่
บายดี
โดย
เพื่อนน้องล่ะ
<laughs> แม่น
แม่ โอ้คนขยันเนาะผู้ใหญ่
คนขยัน
เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยช่วยเนาะ
เลย อืมแต่
วัดจะได้แรกนี่บ่เวียง
เปียกเบิดแหละ ลิ้นจัก
มัน หลายคน หลายคนเฮ็ดแต่มันบ่บ่จักว่าเบิดเท่านั้นเท่านี้ หลายคนสมทบกัน
ไปเรื่อย
โดยไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ
โอ้กว้างเติบได้นี่
แม่น
ใหญ่กูเพื่อนน้องไอเดียได้นี่ แม่นบ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่า
ให้เลยมาทีมสร้างเพิ่น โคตรโคตรเนาะพี่น้องสองหลังสามหลัง
มาสองคนนี่บ่
แม่นมาถ่ายคลิปน้องไม้มา
อ๋อ ชาวชาวลายด้วยจ้ะ ชาวลายบ่มา กำลังซีหูอยู่ ทางคุณอยู่
แถวน้องไม้กับแถวนี่บ่
เนี่ยชาวไม้นะ ชาวตอนะ
เอาไว้
ชาวปูนนั่นแหละตอไม้ยังจะขึ้นอีกอยู่ แม่นชาวปูนเนี่ยตอไม้เป็นชาวไม้ทั้งเทิง
อืม
เป็นช่องชั้นเทือนช่องชั้น
เดี๋ยวสองสั้นหลังนั่นเนาะ
เลย
เพื่อนน้องไม้นี่พี่น้อง
แม่น
โอ้เนาะ บ่ธรรมดาเด้บ่เวียงน้อยก็มีความสามารถเขาบ่ได้มาจากเถื่อแถวนี้มาเบิ่ง
บ่ โอ้เจ้าก็บ่มาแน่
โอ้ยข้อยกลับมาจากขอนแก่นเนาะขอนแก่นสองเดือน
บ่
โอ้สบายดี
พาทับทิมไปหักษากลับมา
โอ้เห็นนั่น เห็นรถงามกี่ว่ารถตำรวจกำลังสิปบเล็กกินนี่ย่าน
โอ้ป้ากระทรวงอย่างดีเราข่อยผมไม่บ่
เออ เออ ป้ายกับป้ายป้ายตำรวจอีกว่าโอ้
ตำรวจมาปั๊บ
แม่นธรรมดาได้กี่ว่ารถตำรวจมาทางใดได้นี่ว่ะกำลังตกใจบ่เลยลงมาแม่นเจ้เพิ่นนี่
โอ้ยเอ้ยหักให้มาเบิ่งว่า
อ๋อ
มาถ่ายรูปว่าน้องไม้น้องหยังแล้วก็เธอเป็นอยากซอยอย่างหยังก็เลยมา
อ๋อโดยโดยดีดีหลายคนชมทบกัน
แม่น
ดี
แล้วก็เห็นตามช่องน้อยๆเท่านี้แหละให้ได้สัก
<laughs>
มาสมทบกันก็ได้เป็นหลังนึงถ้าเกิดผู้หนึ่งได้เฮือนกับผู้หนึ่งได้เครื่องใช้เนาะ
โดย แมนแมนแมน
โอ้ หลังไงก็ได้เครื่องน้องไม้กับพี่น้อง
ทางไงเติบ
ถ้าเกิดพ่อน้องอันนี้ก็เพิ่นเฮือนกับเพิ่นง่ายเพิ่นเป็นเรียนก็สิเฮ็ดหลัง แม่นบ่ต้อง ไปงานผู้อื่นจนว่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นว่าเพิ่นดุเนาะเพิ่นเลยมาเฮ็ดให้ แค่ห้องนอนอันนี้ สองห้องนอน
พี่น้องเนาะ คือว่า มื้อนี้ ทางน้องเทเพิ่นบ่ได้มาน้องชาลาเป็นคนประชมปูนเองเหมือน <laughs> เออเนาะ ตัวนี้เป็นปูนของน้องไม้บ่ตัวนี้
เทเพิ่น
อ๋อ
อันยาวอีกนิดหนึ่งมันก็เพื่อนน้องอ้อมเลย
ไว้เทคานของเพิ่นเนาะ
โดย
อืม โน่น
เพิ่นสิมีคานเพิ่นสิเทค่ะ
ฮะ คานลุ่มเด้
บอก
นี่ได้เด็ก
เออเพิ่นสิเอาดินเข้าเนาะ
แม่นเด็กนี่เพิ่นเอามาใส่เทคานลุ่มนั่น แล้วก็ อ่าพระเจ้าสิโบมน้ำโบมหยังเคลียร์ปูนเคลียร์หยังนี่ก็ สิได้เอาออกได้เนาะ
โดย
ของเจ้ามันสิโบมง่ายดอกมันได้ก่อขันได้
โดย
ได้ก่อขันก่อหยังได้คือของน้องจ้อยมันว่าไหลน้ำไหลออกข้างหลาย
ง่ายอยู่ พากันมาพูดอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้
บ่ พากันเลิกจังมุงเมื่อคืนนี่
แปดโมง
แปดโมง
มาเจ็ดโมงแปดโมง
อ๋อ
เลิก
โดยโดยคำหมกพูดเมื่อคืนนี่คือสิบ่ได้เอาน้ำเข้าดอกมื้อนี่เนาะ
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ย เพราะเป็นนั่นคือของน้องดานี่เรา
หับงานสายสายบุญทางไหนบ่
ได้ อันนั่นพี่น้องเอ้ย โฟมน้ำกับมันกันเป็นห้องเป็นห้องนะ
งานผู้ใหญ่ยากจักเนาะ
มันก็สิบ่นั่นปานใด แขนพอดบ่ น้ำใส่จังน้อย ทางน้องดาวกับน้องอ่า ชงน้องเสือทองเป็นคนก่อน้องพี่น้องเพิ่นแบ่งกันพวกจุพุ่นน่ะจะเป็นทีมอ่าสร้างสร้างไม้ สร้างปูนเนอะเป็นจัดไปตัวนี้แล้วจากอ่าเฮือนน้องชายละ เนี่ยจากเฮือนน้องชายละนี่จังจะได้ไปดำเนินเฮ็ดเฮือนน้องจ้อยทางตามลุงแก้วระวางแผนไว้นะพี่น้อง แล้วแล้วก่อแล้วพี่น้องบ่ได้แม่นว่าแล้วฉาบแล้วยังเบิดดอกแล้วก่อเราอะแล้วก่อได้ถ้าว่ามีงบเพื่อนน้องจ้อยเข้ามาก็บ่เวียงซื้อเครื่องเข้ามาแล้วก็จังสิได้เฮ็ดเพราะว่าตอนนี้น้องจ้อยนี่ให้เราหยุดเฮ็ดกับหมู่ก่อนให้เราเคลียร์ห้องเราก่อนนะพี่น้อง เคลียร์เฮือนเคลียร์หยังเราก่อน อย่างไรก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้อง เนาะ ได้ก็เบิ่งมาชมกันคือว่า บ่โดนแหละพี่น้องเนาะบกกอกบกแก้วเพิ่นก็ มี แก้วพวกหยังก็มีแต่รอแต่ก่อขึ้นไปมือละเด็กมือละน้อย
อันลูกน้องสร้างแก้วแต่ละคนเนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีได้เบิดทุกคนบ่ ได้เบิดทุกคนหรอบ่ ดีใจนำเนาะ น้ำตกขยันนี่มีแต่แค่เรื่องขยันใจเนาะ
เข้าไปไล่เติบบ่น้ำน้องจ้อยเมื่อกี้นี่
โดย
กาว่ามันยุบแหละกาว่ามันยุบแหละดูดใช้อีกเนาะ
โดยโยมมันดูใส่โยมมันดูใส่
อาวางเราจะกินได้เป็นมาโรงเรียนไหม
เบิดมือนะ
ข่าวข่าวเด้
อยู่เบิดมือ
นี่เด้
ดินลงแบบ
เนาะ
ส่วนออก
ต้องลงละ
คำว่าเฮาดูดใช้มันบ่ยุบบ่หยังก็มีแต่ปรับได้บัดนี้เนาะ
ครับส่วนออก
ส่วนออกมันแห้งก่อนเนาะ
โดยมันแห้งๆก็เนี่ยทำได้
แม่
ไอ้ก้อนเรา
ให้มันแห้งมันหยังแหละจัง
แต่ว่า
นั่น
มันเปียกอย่างเนี้ย
อืม เลย
แผนกผสมปูน
แม่ สมปูนเจ้าของเฮือนเพิ่นเองเลย
ลองจ้างสร้างเนาะ
<laughs> เฮ็ดเอง
แพงบ่ดินเท่านี้บ่เวียง
ฮะ
แพงบ่ดินเท่านี้
อ่า เครือข่ายอยากจากพอๆกันนะกับทางเฮากันเพราะว่า
โอ้สอง
คู่มือนี่มันนั่นนะ
ตอนหนึ่งประมาณเท่าไหร่วะ คือน้องไม้นี่
ก็น้องไม้ห้าหมื่นบ่เพิ่นซื้อ
อืม ห้าหมื่นก็โอเคอยู่ก็ถือบ้านเฮาเลยเนาะบ้านเฮาสิไปได้ห้าหมื่น
แม่น <coughs> สิบ สิบห้าคูณเช้า
บ้านเฮาบ่ได้ได้ได้ห้าหมื่นเดี๋ยวนี้
บ่ได้ค่ะมันติดทางแถวนี้ก็บ่ได้คือกันค่ะมันติดทางใหญ่เนาะอันนี้มันอยู่นอกพี่เด้ มันกับบ้านเฮากับคำนั่นก็
แคมทางดำกับรับแสนพุ่นละติ
แม่น แชนแชนปลายคำมาอยู่แถวทางใหญ่
อืม
แม่บ่ดินน้องตัวอีทอง
เนี่ยแถวรถจอดนี่แหละแถวนี้นะ
เออบ่แม่นว่าเพิ่นปลูกมันต้นเนาะ
อืม
อันนั้นเพิ่นสิรุดปลูกไปจังยังบ่ฮู้ตัวน่ะ
เออ
รอโครงการก่อน
มีแต่ลูกสร้างเจ้านี่มีแต่เฮือนสร้าง
เข้าไปแล้วบ่เฮือนน้องไม้นะ
ไปแล้วเจอเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่
อ๋อเจอแล้ว
แม่น
อืม
ไปเอิ้นเฮือนหลังว่าแค่ทางนั่นเอิ้นหาแล้วบ่มีนะบ่แม่นเฮือนเราเนาะ
เฮือนไหน
เอ้าก็ไปทางอันใด
เฮือนน้อยนะ
เออ
อ๋อเราไปใช้
เราก็
เพื่อนเราอยู่ใน
เราไปพาน้องเราไปห้านค้าไม่แท้จริง
บ่แม่นเรื่องลงไม้
เฮือนเฮือนเป็นตู้โชว์จังเนาะ
เป็นเฮือนเราอยู่ทางใน
เฮือนเป็นตู้โชว์เขาเคยถ่ายให้กันได้เฮือนเป็นตู้โชว์กัน
เฮือนแค่ทาง
เคยถ่ายเราอยู่
น้องไม้น้องไม้มิดเคยม้อย
<laughs>
แม่นเอิ้นผิดเฮือน
บ้านนี้อยู่หลายคนบ่อยู่อยู่หลายชนเผ่าบ่ชนเผ่าแบบลาวลุ่มลาวเทิงบ่บ่เวียง
แม่
ข้อยเห็นกายมากเขาเว้ากันตะเลาะตะแหละก็มีแคมทางเขาเอาบ้านเราเทิงลาวเทิงบ่นี่ว่ะ
ลาย ลาย
ผสมกันบ่
บ้านตูมเนี่ยบ้านนั่นบ้านนี่เนี่ยคือว่านะ
น้องชายหลานี่ชนเผ่าลาวเทิงบ่น้องชายหลานี่
ลาวลุ่ม
อารมณ์
อ่าอย่าว่าอย่าว่าบ้านเดียวกัน
มันถ่ายอยู่ทางละหกคนใหญ่เลย
ฟังเสียงเราก็ฮู้
เออ
บ้านแถวบ้านน่าจะดีดผู้เพิ่นนะ
ย้ายมาอยู่บ้านนี้
<laughs> แถวบ้านนาธาตุน่าจะดีดเพิ่นย้ายขึ้นมาพี่
หลายบ้านมาอยู่ร่วมกันนะ
หลายบ้านรวมกัน
บ้านผสม
โอ้จังสำเนียง
ไปเบิ่งเฮือนน้องไม้ปะตะลัง
แต่ หลายบ้านรวมกัน
โอ้เนาะถึงเฮือนสิบ่มีร้อนกันบ่
ใช่สายตาบ่ <laughs> ใช่สายตาเด้งมันบ่เราย้อนมาเที่ยงบ่
อะไรก็จะมันล่มออก
บ่
พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะเฮือน
พี่น้องไง
ของน้องๆเพิ่นมีผู้ช่วยเหลือเพิ่นโอ้ดีใจนำเนาะ
กบกบพี่น้องไงตั้งขึ้น มันกบปองเยี่ยมนี่ตั้งเบิดกูบงแน่เนาะ เดี๋ยวแต่บงยืน อืม พาตัวนี้บ่มีบงเยี่ยมพาตัวนี้เนาะ หงสะดึแล้วบัดสายลูกแก้วนี่ แต่บงเยี่ยมสามปองสามปองพี่น้องเลย อืม อืม
เอาลังลากลังลากไป
หาทางล้านเข้ามาอีกอันหนึ่ง เพิ่นนั่นน่ะมันวิทย์เพิ่นย่อตัวนั่นน่ะ หามาหนึ่ง หาทางล้านมาหนึ่งมันก็นั่น
เอาตั้งไว้ตั้งมัน
ก็ก็ตั้งอยู่เทิงนะไปก่อวงใหม่ ก่อก่อวงใหญ่กับผ้ามันแข็งอย่างแป้นเอาแป้นเอา ตามขนาดเลย ผ้าก่อแป้น
นี่เป็นห้องนอนเพิ่นพี่น้องไอ้ตัวนี้ นอนเปิดประตูปุ๊บเขาหันไปนอนอยู่นี่แต่ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ผงเยียบบ่ได้ใส่ผงกบเนาะ อัปเดตรีวิวรอบๆก่อนพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ว่าห้องห้องน้องอัน ฉลาดนี่มันสิเดืออยู่สองแผ่นเนาะสังกะสี เดืออยู่สองแผ่นส่วนห้องน้องจ้อยมันบ่พอบ่เพียงซื้อเติมเนาะพี่น้องเนาะ อย่างไรก็ ชมกันอีกถ้าเพิ่นได้เทคานล้างมุงกบและตั้งลูกแก้วแล้วก็คือสิไหวดอกพี่น้องบ่ได้โดนดอกเนาะ อ่าการก่อเฮือน ถ้าว่าง่ายๆว่าลูกน้องยังบ่เป็นนั่น เป็นรักว่าง่ายๆซะเนาะพี่น้องเนาะยังบ่เป็นรักแบบว่า อ่า อันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย ยังแบบเข้าๆออกๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นยังบ่ แม่นชาติว่าสิมาเฮ็ดถาวรคือน้องๆเพิ่น คือน้องๆพี่บัด <laughs> คือว่าเฮ็ด นั่นไผเนาะพี่น้องเนาะ น้องเอ้ย ที่ว่ารถผู้ใดแม่นรถเจ้หากึมเพิ่นเนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นซื้อรถใหม่พี่น้องเอ้ย
เอาหลักลาดมากลางแล้ว
รถกล้องทางหน้าทางดัง <laughs> ยังน้องจ้อยสิถ่ายคลิปบ่ ถ่ายถ่าย เอออย่าเขียนถ่ายคลิปเลยน้องจ้อยนี่ เฮ็ดจับเป็น
ที่ถ่ายคลิปอีกป้าได้ถ่าย
<laughs> โอ้ยเนาะ อ้ายท่วงรถป๊บ
ถ่ายเถิด
โยบลงแล้วน้ำนะ เออโยบลงเลย
ทับบล็อกลง
บ่ได้จังอันนั้นบ่ได้จังเอาเข่าอีกให้มันบกเลยดูดเข่าอีก
เครื่องก็ นี่
นี่คือคือเรา
นี่จ้อยยืมแห้งนะ
ไม่ทางเอามาละหวานนะ
พี่น้องเลยอย่างไรก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็คือว่า น้องๆกำลังโก มันหามนางล้านผมมาตั้งขึ้นนี่ กำลังโกมงกบ เออ พอเฮ็ดมือเล็กมือน้อย มาเบิ่งมาชมกัน ถือว่าเครื่องมือเครื่องหยังเพิ่นนั่น ป้าไว้นี่เบิดเนาะพี่น้องเนาะเฮือนน้องชะละหรือว่าตอนคืนน่ะลุงมานอนอยู่นี้ กับมาป้าพรเนาะพี่น้อง เฮือนน้องจอยก็พูดเดียวไป หุ่งกว่าหมู่นะว่าง่ายๆใช่พี่น้องเลยสีมันแตกหมู่เนาะพี่น้องเนาะหุ่งกว่าหมู่ งาม จังไดก็เบิ่งมาชมกันพี่น้อง หามด้านมาใส่
ของจังไดก็มาเชียร์จะเอาออกมาใส่น้ำสามถ้วยเลยแบบ เขาตามนู้นก็เขากรอบแล้วก็เข้ามาอีกใส่เทนั่นก็เข้ามาอีกแบบนี้สามรอบ
เช้าขึ้นมาพี่ว่าบัน แปลงตีนมันมันเงียง
แล้วเขาอีก เขาจะโต ไม่ดกเข้าเลย
พอแล้วมันสิตามกับมันนั่นหาในห้อง หาในห้องนี่ บ่ให้มันตามไม้ตัวนั้นมันไปได้ปูนยังบ่แข็ง
ว้าหนึ่งห้อง
เบิ่งได้ปูนน้ำทึงนี่คู่โคบลงน่ะ ยังมีก้อนใหญ่อยู่นะฮะตกบอกจากหัวหั่นโอ้ย
ว้าหนึ่งห้องหนึ่งห้อง
พอแล้ว ปินไป <laughs> เนาะ
ไหน ยังกวาดกวาดออกได้
แม่
เราจะกินหลักล้าน
อืม น้องเลย น้องเป็น ห้องตัวนั้น น้องโปรเพน้อยเข้ามาคือกันโดยสบายดีเด้อ
เด้อบ่เวียง
โดย อัปเดตพ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้องๆเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง
ล่างอยู่ทางนี้ระวังเด้อ
คือสิเงียงๆแท้ฮ่าฮ่า
ไอ้อยู่ๆๆมันต่ำอีกเด้น่ะ
เนาะ อืมพี่น้อง
ยังบ่ทันต่ำบ่
ฮะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนพี่น้องพบพ้อในคลิปต่อไปพี่น้องโอ้ยโดดลงมาพอดีเกือบขาดป่านนี้พี่น้องโอ้ย เกิดอุบัติเหตุแล้วบ่เวียงเกือบขาด เนาะจะได้ซื้อเกือบใหม่ได้นี่ออกไปนี่พี่น้องเอ้ย เออบ่มีเงินจำบาทนี่บ่ได้ถือเงินมาบาทนี่พี่น้อง อ๋อโหลดลงมากินนี่เนาะ เกือบจนขาดพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ อ่ะมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อหาของเงินนำเมียก่อน จังสิซื้อ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องไอ้ถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายแห่งน้องเฮ็ดเวียกไปเอาก็สินั่น อ่าน้องพี่น้องเนาะ ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องน้องดาวมาเฮ็ดเวียกตัดผมใหม่เนาะ โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดสุขคนเนาะ